คงต้องส่งกำนันไปหาลูกชายเดี๋ยวนี้แหละ
นี่วิดีโออ่ะ
Socialcam ค่ะ วันนี้วันนี้ไปงานแต่งปะคะ
เอ่องานแต่งพี่ป๋อกับ
ค่ะ
อย่างก้นก็มี พี่เอ๋ใช่ไหมครับ ก็นี่ฮะเสร็จฉากนี้ก็ไปแล้วครับ
ไปกับใครคะ
ไปกับกรีน เอ เอฟ ห้า แล้วก็เคลลี่ธนพัฒน์แล้วก็
อ่ะแล้วเมื่อกี้คุยโทรศัพท์กับใครคะ
เมื่อกี้คุยโทรศัพท์กับใครเหรอครับ
หมดวันละประมาณสองแกลลอน
บลา
แล้วก็เดินไปเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปเดินไปเลย
ความลับของสวรรค์เราเปิดเผยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมาติดตามฉากนี้นะคะ ในละครขุนเดชค่ะ ซีนนี้นะคะจะเป็นซีนที่คนที่ซีเรียสที่สุดคือพี่หนุ่มสวุฒินะคะ มันเป็นวันของเขาค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้พี่หนุ่มไปทำอารมณ์อยู่นะคะ
ใช่ อ้าวอย่างนี้เขาก็รู้แล้วดิว่าคนที่นอนอยู่นี่เป็นใครอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าไม่น่าทำกับณเดชน์อย่างนี้